โซลาร์เซลล์ เออ ประหยัดพลังงานตรงนี้มา
เราเอากำลังไหนตัวสตาร์ทแต่ก่อน
ก็ จะมีตัวเนี้ยแกจะเป็นตัว
มาช่วยใช้ลมเยอะ
ตัวอะไรใหม่ไม่ใช้แก๊ส
ใช่ใช่มันควรจะเป็นนะเพราะ เมื่อรอบต่ำ
คือรอบต่ำต้องดูว่ารอบเท่าไหร่แล้วก็
อย่างเครื่องใหญ่เนี่ยบางครั้งรอบแง่600ขั้นต่ำ
ได้
นะ
แล้วก็ ให้เปิดไวขึ้น ครับ 60 กิโล70 กิโล100 กว่าโลก็มีก็เอาน้ำเนี่ยไอน้ำเข้าไปช่วยเครื่องยนต์นิ่ง
ให้เป็นที่เฉยๆใช้ของขายยังผมร้อนล้านกว่าโลนะ
ไอ้
เหรอก่อน
ครับ
วันนั้นต้องคุยกันเยอะ
คือรถใหญ่ จากที่ผมเคยเทสรถแรกเนี่ย
สมมติว่าขึ้นเขาไม่ไหวก็เปิดแก๊สช่วยนะ สมมติอย่างนั้นมันก็ไม่
800 รอบ900 รอบมันก็ถึงได้5แล้ว
มันใช่แก๊สช่วย
มันก็เป็นเครื่องแล้วก็ เราเป็นโลแล้ววิ่งได้กี่กิโลครับ
รวมอย่างนี้
ก็คือ แก๊ส1 กิโลต่อ1 บาทนะแล้วเราก็บวกกับน้ำมันอีก50 ตังค์ก็บาท50 ถือว่าเป็น แล้วก็ ติดเครื่องก็60ออกมาแก๊สได้
ไอ้ระบบเรื่องใช้แก๊สร่วมกับ ดีเซลโซล่าเนี่ย ผมเข้าใจมานานแล้วแต่ขณะเดียวกัน ก็ ยังไม่ได้เอามาจริงจังกับเรื่อง กับ รถที่เคลื่อนที่พวกรถ แต่ไอ้ใช้กับอยู่กับที่นี่ผมเคยทำ ผมถึงเข้าใจ เลยถึงอยากจะดูตรงนี้ว่า ผสมผสานมีทั้ง ใช้ไอ้น้ำของเครื่องของหม้อน้ำเข้ามาช่วย ก็อยากจะรู้ว่าอ้อมันเป็นยังไง นะวันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกอย่าง เมื่อการคิดค้นของคนไทย พัฒนาอยู่เรื่อย ถ้าเราสนใจเราเข้าใจมันก็จะไปได้ดีมันก็เกิดประโยชน์กันเรื่องเซฟพลังงานตรงนี้สำคัญอันนี้ผมเข้าใจว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าเรามันผันแปรด้วย อัตราค่าอย่าง LPG โซล่าวันนี้ ราคา ตรงนี้มันต่างกันเมื่อต่างกันทุกอย่างนี่ต้องให้เข้าใจการใช้ของร่วมเนี่ย เราใช้ LPG เข้ามาร่วมมันให้พลังงานสูงนะพลังงานสูงส่วนโซล่ามันก็อีกส่วนหนึ่งที่ให้แรงฉุดอีกด้านหนึ่ง แรงอัดแบบหนึ่งการเผาไหม้เราผสมผสาน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ด้วยความร้อน ถ้าความร้อนการพัฒนาให้คงที่ ได้ตามที่เครื่องต้องการนะกำลังมันไปอย่างนั้นแล้วมันก็จะประหยัด ตรงนี้นะครับอันนี้ผม ไม่ได้ติดตามมานานนะแต่ผมเคยใช้ ผมเคยทำเองใช้เอง แต่ไม่ได้ เอามาใช้ผมไปใช้กับเครื่องสูบน้ำ ในไร่อย่างนี้นะผมใช้โซล่าร่วมกัน โซล่าร่วมกับ LPG ตรงนี้เพราะว่าผมของมันอยู่กับที่ ผมทำแบบง่ายๆมันก็ปรับง่ายตรงนี้ เราเช็ครอบเราเช็คอะไรอย่างนี้ นะ ง่ายๆคืออยู่ที่นะว่าเป็นยังไงวันนี้ผมดูก็ข้าวคือว่าในรูปแบบที่การทำงานผมถือว่าไปได้หมดนะแต่ทีนี้ที่บอกว่าทำมานานมันก็คือเครื่องพิสูจน์แต่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ ในสิ่งเหล่านี้ไอ้เรื่องเข้าใจเนี่ยมันมีมานานนะแต่คนทำจริงจังมันมีน้อยคน ที่ออกมาเป็น ภาคอุตสาหกรรมอย่างนี้ ผมเห็นดีด้วยคนจะพวกสื่อข่าวผู้สื่อข่าวเราต้อง ช่วยกันส่งเสริมแพร่หลาย นะครับ